มึงเก่งนะก็เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องเลยอะ ตั้งแต่ต้นเรื่องเล่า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 จนแม่ชีเข้าใจได้เดี๋ยวเล่าเกือบจบเลยเกือบจบเรื่องเลยอะ
อ๋อ อืม
จำได้ไงวะ
อืมก็กูฟังมึงมาตลอด
เออว่ะ แต่มึงเล่านี่ไม่ติดขัดเลยนะ
ไม่ติดขัดเลย
ว่าแบบไหลแบบ ไหนเก่งเก่งจังแล้ว มึงเล่าได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
แต่ว่านะ
กูกินแบนเข้าไป แบนช่วยกูได้จริง ไป
แต่ว่า กูว่ามันขาดไป
ไม่ขาดนะกูเล่าหมดแล้ว
ไม่ติดขัดก็จริงแต่ว่ามัน ไม่ครบว่ะ กูอยากรู้ว่ามันหายไปไหนวะ
เพราะ ตอนไหนเราที่หายอ่ะ
ตอนคนรักเด็กไง
อยากรู้ไหมล่ะ
กูมารเข้าเลยนะมึงอะ
เสียงเล็กเลย มึงอยากรู้ไหมล่ะว่าคนรักเด็กคือใคร
อยากรู้
ถ้าอยากรู้ตามไปดูสิ
เดินอีกแล้ว